โอเคครับทุกคนและในวันนี้นะครับทุกคนผมเนี่ยนะครับผมก็จะมาพูดถึงนะครับผมแปดนิสัยนะครับทุกคนที่เจอมากที่สุดใน Bloxfruits นะครับทุกคนชอบด่าพ่อล่อแม่นะครับโอ้โห บอกเลยนะอันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ควรอย่างยิ่งนะฮะ อ่ะก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมอยู่กับผม Diw tv นะครับผมทุกคนโอเคครับทุกคนและในวันนี้นะครับทุกคนผมเนี่ยนะครับผมก็จะมาพูดถึงนะครับผมแปดนิสัยนะครับทุกคนที่เจอมากที่สุดใน Bloxfruits นะครับทุกคนโอ้โหบอกเลยนะหัวข้อนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าหลายๆคนเนี่ยคงจะเจอแบบที่ผมเจอใช่ไหมครับอันนี้คือผมคัดมาแบบว่าจากประสบการณ์จริงเลยนะที่ผมเล่น Bloxfruits นะว่าเจอคนแบบไหนบ้างนะครับคือผมเนี่ยจะไล่ตั้งแต่อันดับแปดลงไปอันดับหนึ่งนะครับอันไหนที่แบบว่าเจอมากที่สุดก็จะให้อันดับหนึ่งเลยนะครับทุกคนผมบอกเลยนะครับว่าโคตรเพโคตรเอาอะหรือว่าใครตอนนี้ที่กำลังดูช่องผมอยู่เนี่ยโอ้โหอาจจะมีคนที่แบบนิสัยแบบที่ผมพูดก็ได้นะคนที่ดูอยู่ตอนนี้นะอ่ะหรือเปล่าหรือเปล่าอันแน่รู้นะรู้นะโอเคทุกคนก็ก่อนที่ทุกคนเนี่ยจะไปรับชมคลิปนี้นะฮะอย่าลืมที่กดไลค์แชร์ subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับใครที่กดแล้วเนี่ยขอบคุณมากทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยไปรับชมคลิปพร้อมกันเลยดีกว่านะครับโอเคครับไปเลย let's go อันดับที่แปดนะครับทุกคนนั่นก็คือการเหลี่ยมนะครับทุกคนโอ้โหถามว่าเหลี่ยมยังไงนะฮะคือเหลี่ยมเนี่ยมันมีหลายแบบมากนะครับทุกคนแต่ในที่ผมเจอเยอะๆเนี่ยนะครับก็จะแบบเอ้ยเดี๋ยวช่วยฟาร์มนะเอ้ยเดี๋ยวนู่นนี่นั่นนะแต่แบบก็หายนะครับไม่ไม่ได้มาช่วยนะครับคือแบบว่าพูดให้ตายใจนะครับแล้วก็จากไปแบบไร้ร่องรอยนะครับบอกเลยว่าโคตรเศร้านะครับหรือแบบว่าให้ผลนะบอกว่าเฮ้ยเนี่ยตอนตอนนั้นผมเคยไปทดสอบสังคมใช่ไหมทุกคนแล้วบอกเอ้ยนายเราอยากได้ผลน่ะนะครับแล้วเขาพิมพ์มาบอกว่าโอเคเดี๋ยวรอเราแป๊บหนึ่งผมก็รอไปแป๊บหนึ่งนะแป๊บครึ่งชั่วโมงนะครับกูก็ยังไม่ได้ผลนะผมโอ้โหกูอย่างชอบเลยบอกเลยนะครับว่าแม่งโคตรเหลี่ยมนะโอเคนี่ก็คือนิสัยที่แปดที่ผมเจอนะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปดูอันดับที่เจ็ดดีกว่านะครับอันดับที่เจ็ดนะครับทุกคนนั่นก็คือคนดีนะครับชอบช่วยเหลือนะครับทุกคนอ่าบอกเลยนะครับอันนี้ก็ค่อนข้างจะย้อนแย้งกับข้อที่แล้วนิดนึงนะครับแต่ผมบอกเลยว่าคนดีที่แบบชอบช่วยเหลือเนี่ยก็มีนะครับทุกคนเช่นแบบเอ้ยเราไปช่วยเขาฟาร์มนะครับคนที่เขาไม่เหลี่ยมไงก็คือเขาจะแบบมาเลยมาช่วยเลยนะครับตีมอนให้แนะนำว่าควรที่จะไปตรงนี้ตรงนั้นอะไรยังไงนะครับคือเขาจะแนะนำดีมากๆนะครับผมต่างจากไอ้คนเหลี่ยมนะข้อที่แปดที่แล้วคือแม่งเหลี่ยมเกินนะไม่ไหวนะครับคนดีชอบช่วยเหลือผมบอกเลยนะครับว่าเจอบ่อยนะครับแต่ก็เดี๋ยวนี้ก็ผมก็ไม่ค่อยได้ไปทดสอบสังคมเลยไม่ค่อยรู้นะครับว่ายังมีคนแบบนี้หลงเหลืออยู่หรือเปล่านะครับแต่แต่ก่อนนี่คือเยอะมากนะครับคอยช่วยเหลือนะผมเล่นด้วยกันสนุกสนุกนะครับคือสนุกมากนะครับผมโอเคก็เดี๋ยวไปดูอันดับต่อไปดีกว่าครับทุกคนต่อไปนะครับทุกคนนั่นก็คืออันดับที่หกนะครับก็คือพวกที่ชอบไล่ฆ่านะครับผมอันแน่ ใช่ไหมมันจะมีไอคนจำพวกหนึ่งอะที่แม่งแบบชอบมาไล่ฆ่าคือทั้งที่แบบว่าผมไม่ได้ทำอะไรให้นะเออผมก็แบบว่าอยู่เฉยๆนะครับหรือแบบฟาร์มเวลของผมไปนะครับแต่แม่งก็ดันมาไล่ฆ่าเราทุกคนงงไหมล่ะเออผมก็เจอบ่อยนะครับไอ้พวกที่ชอบไล่ฆ่าแบบผมฟาร์มอยู่นะครับอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมวิ่งออกมาก็ไม่รู้จะมีคนใครแบบไล่มาตามผมมาไล่ฆ่าหรือเปล่านะแต่ก็ไม่เอาดีกว่าไม่ <laughs> ไม่ปลอดภัยนะ <laughs> ถอยก่อนนะไม่ปลอดภัยนะเออเนี่ยครับไอ้พวกไล่ฆ่าก็ส่วนมากนะครับตอนที่ฟาร์มเวลอยู่เนี่ยจะเจอบ่อยเขาจะมาไล่ฆ่าเราตอนที่เราไม่พร้อมนะครับแบบว่าไอ้พวกแบบชอบลอบกัดอะทุกคนก็รู้รู้กันอยู่นะครับไอ้พวกลอบกัดอะเออเนาะใครที่เจอแบบผมนะครับลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับว่าใช่หรือเปล่านะเออไอ้พวกที่ชอบไล่ฆ่า พูดแล้วหมั่นไส้ต่อไปนะครับทุกคนอันดับที่ห้านะครับทุกคนนั่นก็คือชอบ toxic ใส่นะครับผมหรือพูดสั้นๆก็คือพวกปัญญาอ่อนนะครับ <laughs> อันนี้เจอบ่อยมากนะครับผมคือบางทีเนี่ยเขาจะฆ่าเราก็ไม่ฆ่านะครับแบบมามาไล่แบบว่ายิงใส่เราแบบว่าอา damage เบาๆอย่างเงี้ยปึ๊บ damage ใส่เราเบาๆเงี้ยทุกคนเพื่อให้เราแบบรำคาญอ่ะหรือแบบว่ามาจู้จี้จุกจิกนะครับมาขโมยเรือเราบ้างนะมาพิมพ์ toxic บ้างอะไรบ้างคือแบบโอ้โหไอ้คำว่า toxic นี่ค่อนข้างที่จะกว้างนะทุกคนคือแบบว่ามันมันเจอหลายแบบเลยอะเออแต่ว่า toxic ที่ผมเจอก็อย่างนี้แหละนะครับไล่ตีบ้างนะครับไล่อะไรบ้างบางทีแม่งก็ไม่ฆ่าคือตีให้เราแบบว่ารำคาญนะครับไม่รู้ว่าทำไปเพื่ออะไรหรือว่าแบบมาลัดมอนอะขณะที่เราฟาร์มอะเออผมใกล้ได้มอนตัวนี้แล้วแม่งมาตัดหน้าเราแล้วก็เอาไปอะ แบบเนี้ยโคตรหัวร้อนหรือว่าบอสเหมือนกันนะครับหรือแบบว่าลงดันเออนี่ก็เจอบ่อยลงดันแล้วแม่งไปยืนไม่ช่วยเราอะไปยืนเออเออดื้อๆในดันอันนี้ก็ น่าหมั่นไส้เหมือนกันนะครับเออเจอบ่อยนะครับแบบนี้โอ้บอกเลยว่าโคตรเกลียดโอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปดูอันดับต่อไปดีกว่านะครับโอ้โหพูดแล้วโมโหนะอันดับที่ห้าเนี่ย
ใครที่กำลังมองหาร้านเติม Robux ผมขอแนะนำร้านนี้เลย ร้าน Crystal Shop ร้านบริการกดผลปีศาจและ game pass ในแบบ Bloxfruits และ King Legacy และมีบริการกดเพชรใน All Star และยังมีบริการเติม Robux แบบ ไอ ดี Pass และยังมีกด game pass ใน map อื่นๆอีกมากมาย และยังรับฟาร์มของต่างๆใน Bloxfruits อีกด้วย แถมยังมีบริการ Roblox code อีกนะ โอ้โหแต่ถ้าใครสนใจเนี่ยนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปสามารถไปเติมกันได้เนอะแนะนำเลยนะครับ Crystal Shop อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆเนอะสนับสนุนโดย iHAVECPU ร้านจำหน่ายอุปกรณ์คอมสุดเจ๋งและครบวงจรจัดส่งฟรีทั่วประเทศประกอบไวหายห่วงมีแอดมินคอยให้คำปรึกษารวดเร็วทันใจใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับผมถ้าคุณชอบคอมเราคือเพื่อนกัน
ต่อไปอันดับที่สี่นะทุกคนชอบด่าพ่อล่อแม่นะครับโอ้โห บอกเลยนะอันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ควรอย่างยิ่งนะฮะคือเจอบ่อยนะครับทุกคนอันนี้ผมขอพูดหน่อยนะครับยกตัวอย่างนะคือผมไม่ได้ด่านะเออคือยกตัวอย่างแบบพ่องต้องพ่องไตแม่งไตอะไรเงี้ยทุกคนครับคือเจอบ่อยมากคือแบบด่าพ่อล่อแม่แบบเล่นถึงบุปการีอะผมผมว่าอันนี้มันมันค่อนข้างที่จะไม่ควรเลยแบบไม่ควรเลยนะฮะเออคือแบบเกินไปอ่ะบางทีอ่ะพ่อแม่เราอ่ะผิดอะไรอ่ะทำไมถึงต้องมาด่าด้วยอ่ะนะครับเออคือจะด่าเราก็ด่าดิแบบแบบไปด่าพ่อล่อแม่อันนี้ผมรู้สึกไม่ค่อยเห็นด้วยนะครับไอ้พวกเด็กกระโปรงพวกเนี้ยนะครับน่ากระทืบจริงๆเลยนะฮะตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่ามีอยู่หรือเปล่านะครับแต่แต่ก่อนเนี่ยเวลาเล่นอ่ะ พี วี พี อย่างเงี้ยผมมันจะเจอบ่อยนะครับในการที่แบบเขาแพ้แล้วพาแล้วพิมพ์ด่าอะไรเงี้ยจะมีพ่อแม่อยู่ตลอดเออโอ้ my god โอ้ว้าวมายืนทำอะไรกันตรงนี้นะครับขอขอฟาร์มเอาโบรนหน่อยแล้วกันนะเออนี่แหละนะทุกคนก็คือการด่าพ่อล่อแม่นะครับในอันดับนี้นะเอออยู่อันดับสี่ไปเลยเจอบ่อยมากต่อไปอันดับที่สามนะครับทุกคนนั่นก็คือพวกที่ชอบขอผลปีศาจนะครับอันแน่ เชื่อละสิว่าใครหลายๆคนเนี่ยนะครับต้องคิดอยู่แล้วเอ้ยเฮ้ยไอ้นี่เนี่ยยังไงก็ต้องมีใน part นี้ใช่แล้วครับทุกคนมันมีอยู่แล้วนะครับเออไอการที่ขอผลปีศาจเนี่ยบอกเลยนะครับเยอะมากไม่ใช่น้อยๆถ้าคุณเนี่ยนะครับลองเลเวลเยอะแล้วกลับไปนะครับผมที่โลกแรกแล้วลองไปเดินดูแบบเอ้ยเราเราแบบทำแบบโชว์พาวว่าเราเวลเยอะไว้อะจะมีคนเดินมาขอผลหน่อยครับขอผลหน่อยครับโอ้โหเต็มเลยผมบอกเลยนะจะพวกคนขอผลเนี่ยนะครับเยอะมากนะครับเยอะถึงเยอะที่สุดเลยนะทุกคนคือแบบแทบทุกคนน่ะผมกล้าพูดเลยแทบทุกคนน่ะในเซิร์ฟแบบใครที่เลเวลน้อยแบบกำลังฟาร์มอยู่เกาะแรกหรือเกาะลิงอ่ะจะขอซะส่วนมากนะเออแบบขอผลหน่อยครับพี่พี่ครับขอผลหน่อยครับใช่ไหมใครเจอบ้างทุกคนลองคอมเมนต์ที่ไอข้อเนี้ยผมว่าน่าจะเจอทุกคนแหละนะครับเออไม่น่าพ้นหรอก <laughs> ผมว่าน่าจะเจอทุกคนเลยนะครับคนที่ดูช่องผมอยู่ตอนนี้นะก็เอาใจช่วยนะคนที่เจอคนขอผลฮะเออขอให้สนุกขอให้โชคดีนับตั้งแต่นี้ <laughs> เพลงนี้ขึ้นมาในหัวกูเลย โอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปดูอันดับต่อไปกันดีกว่าครับอันดับที่สองนะครับทุกคนนั่นก็คือชอบเอาพวกมาลุมนะฮะโอ้โหบอกเลยอันดับนี้ไอ้พวกแบบที่ชอบเอาพวกมาลุมเนี่ยผมเจอบ่อยนะแล้วผมก็เกลียดมากๆด้วยนะครับคือมันเนี่ยนะครับจะหนึ่งหนึ่งกับเราก็ไม่หนึ่งหนึ่งจะเอาพวกมาลุมนะครับแล้วก็จะมีข้ออ้างแบบเอ้ยโทษลืมนะครับหรือแบบเอ้ยไม่รู้ว่าเพื่อนมันมาช่วยหรืออะไรเงี้ยคือผมเจอแล้วผมโคตรหัวร้อนอ่ะผมเคยหนึ่งหนึ่งกับคนนึงนะครับแล้วพอแบบว่ามันใกล้ตายมันจะเอาพวกมาช่วยนะครับแล้วมันก็จะพิมพ์ทำนองว่าเอ้ยเราไม่รู้จักหรือแบบเอ้ยขอโทษเขาไม่รู้อะไรเงี้ยแม่งกวนตีนแบบหน้าแบบยังไงอะด่าแบบหุยด่าไงก็ ไม่เข้าแม่งอะหมั่นไส้ว่ะคือเขาเรียกว่าอะไรแบบตีนตีหน้าซื่ออะทุกคนครับเข้าใจไหมเออพวกนี้ผมโคตรเกลียดอะผมบอกเลยแบบเกลียดมากนะครับเบื่อเบื่อนะครับเออแต่ก็ทำอะไรไม่ได้นะครับน้องๆเออพูดแล้วก็อยากจะร้องไห้จริงๆเลยนะครับ โอเคทุกคนแล้วเราก็มาถึงอันดับหนึ่งของเราแล้วนะครับบอกเลยว่าอันดับนี้เนี่ยบอกเลยเป็นอะไรที่ยอดฮิตมากและทุกคนบอกเลยว่าต้องเคยเจอนะครับทุกคนนั่นก็คือคนที่ชอบแฮกนะครับผมโอ้โห พูดมาแล้วทุกคนคงแบบอ่ะใช่แล้วใช่ไหมทุกคนในใจคงคิดแบบเออใช่นะครับเออทุกคนผมบอกเลยนะครับไอ้พวกชอบแฮกเนี่ยบอกเลยเจอแบบแทบทุกเซิร์ฟเลยนะครับผมสำหรับเล่นเดี๋ยวนี้นะคือเจอแบบเยอะมากนะบอกเลยว่าเยอะเกินกาดเลยทีเดียวนะเหมือนว่าคือผมไม่รู้ว่าแอดมินเขากำจัดไม่ได้หรือเขาต้องการที่จะไม่กำจัดนะครับเพื่อที่จะให้เกมแบบมันอยู่ต่อไปได้นี่ผมก็ไม่แน่ใจนะเออแต่ผมว่าถ้าควรที่จะกำจัดนะครับไอ้พวกใช้เนี่ยคือแบบว่าเรานาสมมติผมฟาร์มฟาร์มอยู่งี้ใช่ไหมแบบแม่งแบบเด้งมาหน้าเราอะทุกคนแบบเด้งฟึบมาหน้าเราอะเออแล้วก็แบบร้านมอนเราไปหมดเลยอะคือผมโคตรจะเคืองอะผมบอกให้นะครับผมเคืองจริงนะไอการที่แบบอยู่ดีก็มาร้านมอนผมอะแบบเคืองจัดแล้วไม่เท่าไหร่มันจะมีแฮกพวกที่แบบว่าไล่ฆ่าแบบโอ้โหแบบเอาฆ่าหัวทุกคนคือแบบมายืนอยู่บนหัวเราแล้วมันก็แบบฆ่าเราเลยอะคือมัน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 เหี้ยเกินอะแบบนั้นนะผมบอกเลยนะครับเออผมว่าใครหลายๆคนเนี่ยเจอมาแล้วเจอมากับตัวเลยตอนนี้ผมก็ค่าหัว สี่จุดสอง นะเออแต่แบบว่าผมก็ไม่ค่อยเจอแฮกนะส่วนมากก็ที่ล่ามาก็เล่นกับ เอฟ ซี ตัวเองนะครับส่วนมากแฮกเนี่ยจะเป็นเซิร์ฟธรรมดาจะบินมาเกาะหัวเราแล้วก็ยิงนะครับเจอบ่อยมากบอกเลยว่าโคตรน่าเบื่อนะครับเออแต่ทุกวันนี้ก็ถามว่าเจอไหมก็ยังมีพอเจออยู่บ้างนะครับเล่นแบบสิบเซิร์ฟเจอประมาณสามเซิร์ฟนะครับผมโอกาสประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะเจอเนาะหรือว่าคนมาเล่นเยอะมากนะครับเราเลยไม่ไม่ค่อยเจอนะฮะไปเจอแต่เซิร์ฟแบบว่าคนดีผมอะ เอออาจจะดวงดีไม่ไม่เจอ hack อะไรอย่างงี้นะครับโอเคครับทุกคนและนี่นะครับก็คือแปดนิสัยนะครับผมที่เจอมากที่สุดใน Bloxfruits นะครับทุกคนเป็นยังไงกันบ้างครับชอบกันไหมแล้วทุกคนเนี่ยนะครับเจอแบบผมบ้างหรือเปล่าลองคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับทุกคนโอเคครับทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้นะอย่าลืมที่กดไลค์แชร์ subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับใครที่กดแล้วเนี่ยขอบคุณมากเลยทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยก็มาเจอคลิปหน้านะครับทุกคนหรือว่าใครเนี่ยนะครับที่คิดว่ามันมีนิสัยที่เจอบ่อยมากกว่านี้เนี่ยลองคอมเมนต์ให้ผมทราบหน่อยหรือให้ผมรู้หน่อยนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับโอเคทุกคนไปแล้วเจอกันคลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวีดัสสวัสดีครับผม